สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายตั๊ดติดแบงค์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้นะครับ มีฟุตบอล น่าสนใจมาฝากแฟนๆกัน 1 คู่นะครับ เป็นฟุตบอลอิสราเอลนะครับ เป็นเกมเพลย์ออฟลุ้นหนีตกชั้นนะครับ ระหว่างฮาโปเอลเปทาทิกวานะครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮาโปเอลแอชเคลอนนะครับเปทาทิกวานั้นอยู่อันดับ 10 ของตารางนะครับ จบฤดูกาลด้วยอันดับ 10 ของตาราง ส่วนแอชเคลอนนั้นจบอันดับด้วยอันดับที่ 15 ของตารางนะครับ อยู่รองบ๊วย เรียกว่าอันดับนั้นห่างกันพอสมควรนะครับ ผลงานโดยรวมนั้นเปทาทิกว่าดีกว่าชัดเจนนะครับ แต่ถ้าฟอร์มช่วงหลังของแอชเคลอนนั้นถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ 3 นัดหลังสุดนะครับ 3 นัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับ ชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 ส่วนเปทาทิกว่านะครับ3นัดหลังพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ เกมนัดล่าสุดนั้นบุกไปเยือนเบไนลอดเสมอไป1-1 นะครับ ส่วนแอชเคลอนนั้นเปิดบ้านเอาชนะเบไนชักนินไปได้2-1 นะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับ เป็นบอลที่ออกได้ทั้ง 3 หน้า เรทเปิดมาเอา ฮาเปลเปทาทิกว่านะครับต่อ 0.25 ลบน้ำกัดฟันเชียร์เอสเคลอนไปนะครับ เชื่อวันนี้เอสเคลอนมีดีพอที่จะบุกมาเยื้อแบ่งแต้มได้นะครับเนื่องจากฟอร์มช่วงหลังนั้นเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับเชื่อวันนี้เอสเคลอนไม่น่าแพ้นะครับ ไปดูสถิติการเจอกันของคู่นี้ในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับดังนั้นวันนี้เชียร์เอสเคลอนไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากและกดแชร์ด้วยนะครับ คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ